มันมันอยู่ไหน
ของแรสามตัวของแรสามตัวบ้านเซฟ
มีสองตัว มีสองตัวพี่
ฮะ
ของแรสามตัวบ้านเซฟสามตัว
มีสองตัว
แต่ก่อนมีเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
โอ้ คิว แอล บี เรายิงคนละนัดเลยเหรอเนี่ย
อยากได้คิวโบอีอีกสักบอกอะมายิงช่วย น่าจะหนุกพอตัว
เซิร์ฟอะไรเซิร์ฟอะไร
เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่ง
โนโนเดี๋ยวเดี๋ยวเอา S S B D ไปให้กระบอกนึง
มันมีความหมาย
เคเคเค เอา
S
เอาแม็กมาด้วยนะพี่ตอมผมไม่มีแม็ก
เออ ยุ่งยากนะกุยอ่ะ
เฮฟวี่โดนไปแล้วนัดนึง
เข้าไม่ได้พี่เข้าไม่ได้มีตัวนึง
โอ้โห ไอ้นุ
ฮะ
แม็ก เอส บี ดี แม็กมาพันห้า
มันจะดีแล้วมัน
มันไม่ดี
โอ้โหพัน
จะดีแล้ว
มันเดินอยู่มันเดินอยู่ได้ยินเสียงเดิน
ห้าถูกนิดเดียวเองพี่
พันห้าไอ้นั่นน่ะพันห้าไอ้สีเงินสีฟ้าน่ะ
เออดอลลาร์ดอลลาร์ผมมีตั้งเป็นล้าน
เอาทำไมไม่ซื้ออ่ะ
โอ้ขี้เกียจกด
สวย
โอ้
ตายแล้ว
ไหนวะเซิร์ฟไหนอีโคไหน
ขอหนึ่งครับท่าน วันเดือนวันเดือนปีเดือนตี
อะไร
นะฮะตะโกนร้องดังแต่กูยิงลั่นหัวแตกเลย
นุ
ฮะ
กูมาแล้วเอ้ยเขากระจก
เกิดไกลจังพี่
โอมาไอ้เหี้ยเนี่ย
ขึ้นหัวมันเด็ดตองรออะไรอ่ะ
ขึ้นหัวมันก่อน
ไอ้เหี้ยพี่ตอง
โปวาบิน
กูตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาผมมามาเลยสองตัวขายไว้แล้วอยู่เกาะกลางอ่ะ
ผมโดนแล้วล่ะ
มันดีไปตัวหนึ่งว่ะพี่
ไอ้เหี้ย
โอ้กูแตกเลยง่ายๆเลยโอ้โหของกูหายหมดทีเดียว
D J U L
ดี ดีเจบ้าบออะไร เอ็ม พี
บ้ามีสองตัวนี่ D J U L อยู่เขากระจกเอ้ยอยู่เขากลางที่ผมโดนยิงอ่ะมันมีสองตัว
มัน รถ เอ วี ดี สองก็บอกไปแล้วเนอะ เห็นมันแล้ว
จำเลย
ให้เดฟมายิงดิ เดฟให้เดฟมาไล่ยิงมันดิ
เอาแตก
เดฟให้เดฟมาไล่ยิงมันดิ
ไอ้เหี้ยพีเดเตอร์ พีเดเตอร์บินมาไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เดฟเดฟเดฟช้างมายิงมันหน่อยเดฟช้างไหนวะ
เด็บช้างอยู่ด้านใต้พี่
User was moved to your channel.
ช้าง ช้าง